สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมียวค่ะ เจนค่ะ
มุกค่ะ
เคนค่ะ
มิ้นค่ะ แพรค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ แม่
แม่แจ่มค่ะ
แจ่มค่ะ
ทริปแจ่มจาแด่มแจ่มว้าวของเราในวันนี้นะคะ จะไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร นั่นก็คือ
ไร่มะขามเปรี้ยวยักษ์
ไร่มะขามเปรี้ยวยักษ์ ค่ะอำเภอแม่แจ่มนะคะ ไม่ได้มีดีแค่นาข้าวบันได แต่ยังมีไร่มะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่กำลังเป็นที่น่าสนใจในขณะนี้นะคะ พวกเราพร้อมหรือยังคะพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ โวโอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวณบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม ถ้ารอจนบัดนั้น จะมัวละลาละลันอาจช้าเล่นสวย เข้าตาสวยเกินห้ามใจ โอ้สวยเกินห้า เธอแจ่มมากไปไหม จะขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายลาลา จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอมัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวและบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหม
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มุ้ยนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของเนื้อที่ไร่มะขามเปรี้ยวยักษ์ของเรานะคะ ค่ะ พี่มุ้ยแนะนำตัว
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสันติกนิกาครับชื่อเล่นว่าหมุยครับเป็นเจ้าของไร่อ่ามะขามเปรี้ยวยักษ์ไอสุครับ อ่าบ้านแม่วากตำบลแม่จรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไร่มะมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ ก็ดูจากฉากหลังก็เป็นมะขามนะคะ ก็อยากจะถามพี่มุ้ยว่าทำมะขามยักษ์เนี่ยเปรี้ยวยักษ์เนี่ยทำมาได้กี่ปีแล้วคะ
มะขามเปรี้ยวยักษ์ทำมาได้แปดปีครับอ่าเริ่มปลูกได้แปดปีแต่ได้ผลผลิตมาได้สี่ปีครับ
ค่ะ
เริ่มทำได้สี่ปี
โอ้ ทำมาเนี่ยคือยากไหมคะพี่
ไม่ยากครับดูแลง่ายครับ
ค่ะ แล้วพี่มีแรงจูงใจอะไรคือแบบที่คิดค้นทำมะขามเปรี้ยวยักษ์ขึ้นมาพี่มีแรงจูงใจ
คือตอนแรก แม่ครับแม่ค้าค้าอ่ามะขามพื้นเมืองอยู่
อ
เออ๋ไปเก็บตามหมู่บ้านครับ
อ ค่ะ
แล้วก็ศึกษากับน้า
อืม
กับผม
ค่ะ
ว่าควรจะปลูกอะไรทดแทนดี
อ๋อ
คืออ่าแม่ว่าเออปลูกมะขามปลูกมะขามจะดีที่สุดคือมะขามจะไม่ขาดทุนครับจะได้ตลอดเลย
ค่ะเพราะ อ๋อ สร้างกำไรให้ครอบครัวด้วยเนาะค่ะพี่มุ้ยคือน้องอยากทราบว่าพี่มุ้ยเนี่ยเอาสายพันธุ์มะขามมาจากที่ไหนคะ
ครับ ครับ อ๋อสายพันธุ์มาจากกาญจนบุรีครับ
อ๋อ
ชื่อพรชัยโกมินครับ
คือไปได้มายังไง
อ่า อ่าค้นหาทางอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อ
ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปไปศึกษาดูงานที่ไร่เขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ไปถามเขาอีกทีนึงครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหม
ใหญ่ครับ
อ๋อเราก็ได้
ตอนนี้ยังใหญ่ไม่เต็มที่ครับลูกใหญ่ไม่เต็มที่
ต้องรออีกประมาณเดือนไหนคะ
อ่าเดือนตุลาครับ กลางเดือนตุลาถึงอ่า อ่าต้นพฤศจิกาครับ
อ๋อ
โตเต็มที่ครับ
จะโตเต็มที่แล้วสามารถนำไปแปรรูปได้
ครับผม ครับนำไปแปรรูปได้
แล้ววิธีการรักษาเนี่ยพี่รักษายังไงคะ
อ๋อผม
รักษา
ผมปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ
ในการดูแล
ปล่อยตามธรรมชาติ
ค่ะคือมันจะไม่ยุ่งยากเหมือนแบบการปลูกอย่างอื่นเนาะตอนนี้
ไม่ยุ่งยากครับ ไม่ยุ่งยากครับมะขามเปรี้ยวดูแลมักง่ายมาก
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการแปรรูปแล้วก็วิธีการดูแลรักษานะคะเดี๋ยวจะให้พี่มุ้ยเป็นคนพาไปค่ะ
อันนี้อันนี้คือก้าพันธุ์ครับ อันนี้คือก้าพันธุ์ที่พร้อมปลูก อันนี้พร้อมปลูก อ่า ดูแลง่ายมาก ก้าพันธุ์ตั้งแต่ก้าพันธุ์เนาะ ดูแลง่ายมากครับ อันนี้เรามาเปลี่ยนถุงเลี้ยงน้ำไว้ อ่า ไว้ร่มเจ็ดวันออกตากแดดครับ คือพร้อมขายได้เลย
อ๋อ
นี่คือก้าพันธุ์ที่พร้อมขายติดแล้วเรียบร้อย
เก้าพันนะคะ
อันนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับ อันนี้คือแค่รดน้ำเปลี่ยนถุงรดน้ำใหม่
อืม
อ่า แล้วก็ต้นนี่ ต้นนี่ปลูกนี่ อ่า ระยะ ห่างสิบเมตรคูณสิบเมตรนะครับ คือหนึ่งไร่ได้สิบหกต้น
หนึ่งไร่หกต้น
อ่าครับผม ปลูกนี่ต่ำสุดนี่หลุมนี่ห้าสิบเซนคูณหกสิบครับ อ่า ปลูก อ่า ปลูกให้มีขี้วัวลง อ่า ลง อ่า รองก้นหลุม ก้นหลุม
อ๋อ ขี้วัวเหรอ
อ่าเรียบร้อยฮะคลุกเคล้ากับดินครับคลุกเคล้ากับดินแล้วก็เอาลงปลูกเนาะ
ค่ะ
ลงปลูกทำรักใหม่ครับทำรักใหม่แล้วก็เอาก้าพันธุ์นะครับ ก้าพันธุ์ที่ผม ผมปลูกนะครับ ลง อ่า ปลูกให้ผ้ายางทาบอยู่เหนือระดับดินเนาะ อ่า ประมาณหนึ่งนิ้ว อันนี้เราสมมุติเลยครับ คือปากถุงดำคือ อ่า คือปากหลุมเลย ให้อยู่เหนือระดับดินแบบนี้เลยครับ อ่า เวลาก่อนปลูกห้ามรดน้ำหนึ่งวัน หนึ่งวันครับห้ามรดน้ำหนึ่งวัน
ห้ามรดน้ำหนึ่งวัน
ถ้าดินมันยังแฉะอยู่ให้เราบีบบีบครับ
อ๋อ
บีบบีบให้ดินแน่นเนาะ เพราะว่ารากใหม่ที่กำลังขยายนะครับ
อ๋อ
มา มัน มันจะขาดเนาะ
อ๋อ
อ่า ก่อนปลูกเรียบร้อยครับ พยุง หรือว่าตุ้มครับ ตุ้ม ตุ้มถุงดำ อ่า ให้กรีดครับ ใช้มีดคัตเตอร์ กรีดสองข้างครับ กรีดถุงสองข้าง กรีดสองข้างครับ แล้วลืบเอ่อ
อ๋อ
แกะเปลือกออก เปลือกถุงดำออกครับ คือแกะถุงออกแล้วเราก็
เปลี่ยน
ตุ้มลง ตุ้มลงลงหลุม
อ๋อใส่หลุม
อ่าครับผม แล้วก็ทำรักใหม่เนาะ
ค่ะ
ยาวหนึ่งเมตรครับ อ่า อยู่ประมาณหนึ่งนิ้วบรรทัดครับ ยาวหนึ่งเมตร อ่า เรามาพยุงต้นมันกันโคน กันโคนตามลมครับ กันลมกันโคน อ่า ทำให้ต้นมันล้มได้ครับ เราทำหลักใหม่เนาะ เอาปักลงไปครับ และการดูแล การดูแลต้นกล้า อ่า ถ้าทำเป็นเชิงธุรกิจก็ควรที่จะมีการพ่นฮอร์โมน
อ๋อ
เดือนละสองครั้งก็ได้ครับ เจ็ดวันต่อครั้งก็ได้เนาะ
มาใจสะปุ๋ยเคมีใจก่อนมาใจ
อ่าบ่ต้องได้จ่ายครับ
เนาะปลอดภัยเนาะ
อ่า ครับผม
อ่ะ
ดูแลง่ายมากขอแค่มีขี้วัว ขี้วัว ขี้ไก่ อ่า เศษปุ๋ยหมักอย่างลงก้อนหลุมได้หมดเลย อ่ามีเศษหญ้าเศษ
อ๋อ
อ่า ใบมุมใบไม้รองได้หมดเลยครับ อ่า แล้วก็ปลูกเรียบร้อยแล้วให้รดน้ำให้รดน้ำ อ่า ให้ชุ่มเลย ให้ชุ่มต้นกล้าครับ อ่า ดูแลขึ้นมา ปลูกได้ประมาณสาม สามเดือน ถ้า ถ้าจะให้โตไวปลูกได้สามเดือนให้ซื้อปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าครับ
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ครับผมปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้าสิบห้าเนาะคือเขาเรียกว่าสูตรเสมอครับ
ไฟเขา ค่ะ
อ่าสามเดือนปุ๊บอ่าฮื้อแกะเอ่อฮื้อฮื้อเอาไปใส่อ่า รอบๆครับห่างประมาณหกนิ้วหกนิ้วบรรทัดนะครับรอบๆหนึ่งกำมือครับอ่ายิ่งโตก็ต้องยิ่งเพิ่มปุ๋ยยิ่งเป็นหนึ่งปีก็ต้องใส่เป็นหนึ่งอ่ากระป๋องน้ำนมครับ
กระป๋องน้ำนม
อ่า อ่าปีที่สามนี่จะเริ่มเอ่อปีปีหกเดือนครับปีหกเดือนถึงสองปี ฮื้อฮื้อเริ่มแต่งกิ่งเป็นบางต้นได้เลยบางต้นจะใหญ่ครับมะขามพันธุ์นี้โตไวครับพันธุ์ชัยโกมินจะโตไวกว่าพันธุ์อื่นๆอ่าครับโตไวแล้วก็ฮื้อผลผลิตไวนะครับ อ่าปลูกได้ อ่าหนึ่งปีหกเดือนถึงสองปีเริ่มแต่งกิ่งเนาะปีที่สามคือเริ่มคือเริ่มอัดปุ๋ยอัดปุ๋ยอ่าปุ๋ยสูตรเสมอ
ปุ๋ย สิบห้าสิบห้าสิบห้า
อ่าครับผม แล้วก็ขี้ไก่
คิดก่อน
ขี้ไก่ขี้ไก่ขี้วัวเร่งเนื้อเนื้ออ่าขี้ไก่เร่งเนื้อหนาได้เนื้อแดงครับขี้วัวเร่งลูกครับ
ค่ะ อ๋อ
ให้โตไวเนาะ
ค่ะ
อ่าถ้าต้นใดออกดอก ออกดอกอ่ามีผลผลิตก่อนภายในสามปีถึงสี่ปีเนี่ยนะ ฮื้อเอา ฮื้อเอาปุ๋ยสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดใส่ช่วงต้นฝนครับอ่าเพื่อเร่งลูกให้มันโตครับให้มันโตไวอ่าแล้วก็อ่าปลายฝนช่วงเดือนตุลาให้อัดปุ๋ยสิบห้าสิบห้าเข้าไปแหมครับผมอ่าอ่าถ้าต้นอ่าสามสี่ปีเขาก็เพิ่มเป็นอ่าหนึ่งกิโลสองกิโลกันแล้วแต่ครับ
อ๋อให้มันโตขึ้น สูตรกลางเหมือนเดิม ค่ะ
อ่าอยู่ด้วยความเหมาะสมเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่าเพื่อพยุงต้นมาให้ต้นมันโทรมเนาะอ่า
แล้วพอลูกโตๆแล้วก็สามารถไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะพี่
อ่าแปรรูปอ่าเข้าลงน้ำพริกอ่าทำน้ำพริก
พริก ค่ะ
อ่าทำสปาเกี่ยวสบู่ยาสีฟันครีมนวดเอา
อ๋อ ทอดอ๋อเอาไปดองเอาไปไม่ได้หมดเลย
อ่า เอาไปดองไปแช่อิ่มครับ
อ๋อ
ดองแช่อิ่ม
มีประโยชน์เยอะเลยเนาะพี่เนาะ
เมล็ดก็ขายได้ครับเมล็ดขายได้
อ๋อ ไม่ได้ไปเพาะ
เมเมล็ดเขาไปทำแคปซูลทำแป้งทำอ่าสีย้อมผ้าครับเมล็ด
ไปทำอะไรคะ อ๋อ อ๋อ โอเค
ตอนนี้ที่ที่ห้อยนี่ก็มีสั่งเมล็ดอยู่ประมาณสิบกว่าตัน
โอ้
ครับผมแต่ในอำเภอนี้ยังยังมีมะขามที่น้อยอยู่เขากำลังปลูกครับ
อ๋อ
เริ่มทยอยปลูกขึ้นเรื่อยๆอ่าผลผลิต ผลผลิตอ่าแปรรูปอย่างคือมะขามเปี๊ยะอ่าทางไร่จะเน้นมะขามเปี๊ยะครับ
ค่ะคือจะสร้างรายได้ดีใช่ไหมพี่
อ่า อ่ามะขามเปี๊ยะมะขามเปี๊ยะนี่จะจะได้ราคากว่า
กว่าอ๋อ
อ่าแต่มะขามดิบนี่จะได้น้ำหนักครับตลาดใหญ่ที่สุดอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อ่าตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าครับมะขามดิบ
ค่ะ อ๋อ
ทางไร่ตอนนี้เขาก็ติดต่อมาละ จะมาเหมาซื้อตัดลูกดิบอ่าเขาจะ
ต้องรอมันอันนี้ก่อนเนาะพี่เนาะรอมันเต็มวัย
เข้าลงดอง ครับผม แต่แต่ปีนี้นี่ยอมรับว่ามะขามผมนี่ออกได้ประมาณสี่ปีเต็มๆละ
ค่ะ
อ่ามันคือเราเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
เราเลี้ยงตามธรรมชาติเราก็ปล่อยมันก็เลยบ่ได้เอ่อบ่ได้ลงทุน
ทุนอย่างเยอะเนาะ
เกี่ยวกับปุ๋ยเกี่ยวกับขี้วัวเยอะครับ
ค่ะ
อ่า มันก็เลยมันก็เลยออกลูกปีนี้ติดลูกน้อย อ่าเกี่ยวกับอากาศนะครับปีนี้ร้อนมากเลยทำให้ดอกมันร่วง
อ๋อค่ะ อ๋อมันก็เลยไม่ได้สร้างผลผลิตให้เป็นลูกมะขามเยอะนะพี่เนาะ
ครับ ครับผม ครับผม อันนี้คือกิ่งพันธุ์ครับกิ่งพันธุ์ที่อ่าจะเอาไป จะเอาไปจำหน่ายขยายในการปลูกของมะขามนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งกิ่งกิ่งทาบครับกิ่งทาบอ่าเอา เอาก้าเอ่อคือเพาะเมล็ดก่อนแล้วมาทาบทีหลังครับ เอาก้าเอาก้าเมล็ดเอ่อได้ขนาด อ่าเท่าเท่าด้ามตะเกียบแล้วก็มาทาบ อันนี้เอาน้องๆมาอยู่ที่ข้าวไร่นะครับอ่าอันนี้คือคือข้าวไร่พันธุ์เล็บนกนะครับเป็นข้าวเจ้าครับอ่าปลูกง่ายดูแลง่ายครับอ่าใส่ปุ๋ยอ่าแค่ครั้งเดียวครับ มันก็โตมาเร็วออกรวงเราก็ได้เกี่ยวกันแล้วเนาะ
จะออกช่วงไหนอะจ๊ะ
อ่า อ่าช่วงอ่าข้าวไร่นี้จะได้เกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาครับ
อ๋อไม่กี่เดือนนี้เนาะพี่เนาะ
อ่า อ่าอยู่ประมาณสี่เดือนครับปลูกได้ประมาณอ่าสองเดือนครึ่งแล้วครับ อ่าแฮม
พี่เจ้าเราพันธุ์นี่เขาเอามาจากที่ไหนอะจ๊ะ
อ๋อพันธุ์พื้นบ้านครับในอำเภอเลยต่างต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ถ้าจะมีอยู่มันมีอยู่หลายสายพันธุ์ครับแต่พันธุ์นี้มันมันจะให้ผลผลิตเยอะ
อ๋อ
อ่าครับได้เม็ดได้ได้เมล็ดเยอะครับ พันธุ์นี้จะดีครับแต่แต่แต่มันบ่ค่อยต้านทานโรคเท่าใดเนาะ
อ๋อเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมปลูกกันแม่นก่อ
มันจะ ครับบ่ค่อยนิยมปลูกมันจะมีเชื้อราอยู่
อ๋อ
ครับผม ครับผมอันนี้คือต้นมะขามป้อมนะครับพันธุ์แป้นสยาม อ่าจะดีที่สุดคือ การเก็บลูกง่ายครับเก็บลูกง่ายต้นเตี้ยครับ
ถ้ามันเก็บได้หมดได้เยอะโอ้ถ้าแต่ว่าเก็บหมดแล้วเนาะได้หลายเจ้า
ต้นบสูงลูกใหญ่ดกมากครับให้ผลผลิตอยู่ประมาณ สามถึงห้าร้อย กิโล ถ้าอายุได้ประมาณอ่าสามเอ่อสามปีถึงหกปีขึ้นนะครับ จะให้อยู่ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโล ต่อต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นเตี้ยพันธุ์แป้นสยามครับ แล้วจะมีพันธุ์ลูกท้อครับ พันธุ์ลูกท้อเหมือนกัน พันธุ์ลูกท้อลำต้นมันจะค่อนข้างจะสูง
แต่
สูงกว่าพันธุ์อื่นๆเนาะ อันนี้พันธุ์ลูกท้อ อ่าลูกลูกมันจะเหมือนลูกท้อเลย ก้นก้นมัน ก้นมันจะแหลมครับ ก้นมันจะแหลม ก้นมันแหลมเนาะ อันนี้ก้นมันแหลมของห้องพันธุ์ลูกท้อครับ แต่แป้นสยามตะกี้นี้ใหญ่กว่าสุดนะครับ ก็เลย ก็เลยลูกมันก็เลยเล็กอยู่มันติดดอกใหม่ แต่อันนี้ติดนานแล้วครับ อันนี้ชิมได้ครับ อันนี้ปลอดสารหมดเลย ในรอยนี้ปลอดสารหมดเลยครับ พืชทุกอย่างปลอดสารครับ มันมีสารเคมี อ่า ลองชิมได้เลยครับ อ่า ชิม อ่า เนี่ยแม่พันธุ์พันธุ์เพชรครับ เพชรสยาม พันธุ์เพชรสยามครับที่นี่ จะมีพันธุ์เพชรสยาม
ไปเลย
อ่าเนี่ยเด็ดเลย นี่เพชรสยามที่ผมเก็บหน่วยฮึ่งจิบเด็ดกินได้เลยเด้อ น้องน้องไม่ยิงมาเก็บกินได้เลยเด้อมาขามป้อมนะ
เก็บกิ่งแล้วเหรอ อันนี้เป็นเพชรสยาม
เออนี่พันธุ์เพชรสยามครับ เพชรสยาม อ่าลำต้นจะสูงเหมือนกันคล้ายๆลูกท้อเนาะแต่กิ่งจะมามาก กิ่งจะมามากเหมือนลูกท้อใบเล็กครับใบแหลมใบแหลมเล็กกิ่งเร็วครับ เร็วกว่าลูกท้อลูกท้อนี่จะกิ่งหนากิ่งหนาใบใบใหญ่ครับแต่พันธุ์เพชรนี่จะกิ่ง กิ่งเร็วใบแหลมครับ แต่กับลูกใหญ่เหมือนกันดกเหมือนกันครับ ดกเหมือนกันทุกต้นเลย เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์เพชรเนาะลูกลูกจะค่อนข้างจะแบนๆหน่อยหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือลูกมะขามป้อมครับ
ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกหนูนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่มุ้ยนะคะที่ได้ให้ประโยชน์ในเรื่องของการดูแลมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการแปรรูปวิธีการดูแลนะคะหรือว่าจะสายพันธุ์ที่นำมาใช้ในการปลูกนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
และทริปนี้นะคะพวกเราก็ได้ประโยชน์อย่างมากนะคะ และสามารถ สามารถนะคะเอาเราเนี่ยสามารถไปปลูกเองได้ด้วยนะ ถ้าเรารู้วิธีในการรักษาดูแลค่ะค่ะใครที่สนใจที่จะท่องเที่ยวในการติดต่อในครั้งนี้คะดูทางเพจข้างล่างแล้วก็เบอร์โทรติดต่อจากพี่มุ้ยได้เลยค่ะ
อ่าครับขอเชิญติดต่อที่เบอร์โทรของผมนะครับอ่าศูนย์ แปดสี่สี่แปดหกสองสองสี่หนึ่งครับอ่าเบอร์ผมได้เลยครับติดต่อได้เลยครับโดยตรงครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ ในนามตัวแทนกลุ่มที่สองนะคะ ภูมิศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็ขอขอบคุณพี่มุ้ยมากนะคะ ที่คอยให้ความรู้เกี่ยวกับ การเกษตรต่างๆ ที่อยู่ภายในสวนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อมมะขามเปรี้ยวยักษ์ ทางพวกเรานะคะ ก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมอบให้พี่มุ้ยเป็นที่ระลึกค่ะ ก็นั่นก็คือถ้วยกาไก่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้
เราก็ได้ความรู้เชิงเกษตรจากพี่มุ้ยมากมายนะคะ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของภาคเหนือ
ค่ะ หากใครสนใจจะมาแวะเที่ยวชมไร่มะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ สามารถแวะมาได้ที่บ้านแม่วากตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะคะ
หรือสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage หรือเบอร์โทรติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็รับรองได้เลยนะคะว่าบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็ยังมีพันไม้ใหม่ๆนะคะ ให้เราได้ศึกษาอีกด้วยค่ะ
ทริปแจ่มจาแด่มแจ่มว้าวในวันนี้นะคะ ขอจบการเดินทางเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ โวโอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอน
วันนี้เราจะมาทำไมกันคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะแนะนำพี่ มุ้ยนะคะ โอ้พี่มุ้ย พี่ตัด
อ่ะ เอาขอเชิญติดต่อที่เบอร์โทรอ่าของผมเองนะครับของมุ้ยนะครับศูนย์แปดแปดครับ อ่าสี่เออเว้ย